ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่สถานที่แรกแล้วนะครับ นั่นก็คือวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ ซึ่งห่างจากในตัวเมืองเนี่ยประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับก็ขับรถมา 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่นะครับจะมีอุโบสถที่สีทองอลาม ทั้งวิหารเลยนะครับ ก็สถานที่ที่นี่ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดที่เราจะมาเที่ยวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของรอบๆนะครับ ว่าวัดปากน้ำโลโจเนี่ย จะมีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
What I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has
ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาบริเวณในส่วนของด้านหลังของวัดนะครับ ซึ่งด้านหลังของวัดเนี่ยจะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ ซึ่งวัดเนี่ยจะติดอยู่กับแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ อากาศสบายมาก โชคดีนะครับ ที่วันนี้ที่เรามาแล้วแดดไม่ร้อนมาก สีด้านหลัง โอ้วิวสบายมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในของวิหารกันนะครับ ว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผม
Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look at I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down.
ถ้าใครผ่านมาที่ฉะเชิงเทราและผ่านมาแถวๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาชมกันนะครับ วัดสีทองทั้งวิหารเลย ก็สวยมากๆ โดยเฉพาะข้างในโบสถ์เนี้ยที่มีพระยืนอยู่เนี่ย ก็ข้างในจะบรรยายถึงสวรรค์และนรกอย่างชัดเจนเลยครับ ก็ มันสวยกว่าในกล้องที่ผมถ่ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมากันนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบไป ต่อที่ พระพุทธเนตรนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยดีกว่าครับผม
Down, slow down, slow down, slow down.
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่พระพิฆเนศองค์ยืนแล้วนะครับ ซึ่งพระพิฆเนศองค์ยืนเนี่ยจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทยนะครับ พระพิฆเนศองค์ยืนเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ 30 เมตร ถ้าเรานับจากฐานเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 40 เมตร ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ในพระหัตถ์ทั้ง 4 จะถือพืชพันธุ์และธัญญาหารอยู่นะครับ ก็จะเป็นกล้วยยอดอ้อยมะม่วงและก็ขนุนนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเนี่ยที่พระบาทนะครับจะมีหนูกอดลูกมะพร้าวอยู่ นั่นก็จะหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนะครับ
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown.
ต่อไปเราจะไปกันที่วัดสมานรัตนารามนะครับ ก็ตอนนี้อากาศเริ่มจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็คงต้องเสี่ยงดูอะ ฝนก็เริ่มมาแล้ว ไป เดี๋ยวเรารีบไปต่อกันเลยดีกว่า
Down with you, let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดสมานรัตนารามแล้วครับ ก็ทางเข้ามาเนี่ยจะเป็น ของขายนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าขายของกัน แล้วพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอผู้คนเยอะมากนะครับ คนมาที่นี่เยอะมาก ที่นี่นะบรรยากาศจะดีมากแล้วก็จะติดกับริมน้ำบางปะกงด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของรอบๆวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปดูเลยครับ
I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's Take it. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวัดสมานรัตนารามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดชอบนะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ จะมีทั้งพระพรหมพระพิฆเนศหรือไม่ว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็มีให้เรากราบไหว้อยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปวัดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือวัดโสธรวนารามนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของเมืองยโสธรนะครับ ของชาวยโสธรนี่แหละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นดีกว่าครับผมไปเลย
You, but baby, you're still mine. And now we have the best times.
ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดโสธรวนารามวรวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าผมมาช้าเกินไปนะครับว่าที่วิหารเนี่ยเขาให้เข้านะครับ วันธรรมดาเนี่ยตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดราชการเนี่ยเขาจะให้เข้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 5 โมง 11ละผมมาช้าไปก็ อดเข้าไปชมข้างในเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพาไปดูรอบๆของวิหารนะครับ ว่ามีความสวยงามยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time
ก็จากที่ผมได้เดินดูรอบๆนะครับ ก็ผมไม่สามารถเข้าไปตรงไหนได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับ ที่ผมมาที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะครับ ก็ถ้าใครที่มาจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วไม่ควรจะพลาดที่นี่นะครับ ไม่ควรจะพลาดเหมือนผมด้วย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ ผมก็ถ้าใครมีโอกาสก็สามารถนำไข่ต้มนะครับ มาถวายหลวงพ่อโสธรได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผม พูดอะไรผิดพลาดยังไงผมต้องขออภัยไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ ไม่ได้กะเวลาหรือไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะครับ แล้วมาเสี่ยงเอาแบบนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทริปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวที่ต่อไปผมฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปต่อไปไปที่ไหนผมฝากติดตามด้วยนะครับ ประเทศไทยไปไหนดีไปเลยครับทุกคนบ๊ายบาย
Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me.